สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้พามาเที่ยวชายหาดทะเลเขตนาจอมเทียนเนาะค่ะ เพิ่นน่ะถมดินขึ้นใหม่เนาะค่ะนี่ ก็บ่ใหม่ดอกค่ะเพราะว่าบ่ค่อยได้มาเนาะค่ะแต่ก่อนดินน่ะ เพิ่นจะถึงแค่นี้จ้ะแล้วก็เป็นอ่าชายหาดไป ช่วงนี้ที่เพิ่นถมดินเบิดเลยค่ะ บ่ได้มาหลายปี เขตนาจอมเทียน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายเนาะค่ะ ประมาณบ่ายสอง คนก็ยังสิบ่หลายนะคะ ช่วงเย็นเย็นน่ะค่ะคนสิมาเล่น น้ำทะเลกันเนาะ ตรงชายหาดทะเลนาจอมเทียน เพิ่นจะบ่ให้เตียงอะ ตั้งเลยเด้อค่ะ โล่งเลยค่ะแล้ว บ่ได้เดินมาจักนานแล้วเนาะค่ะเพิ่นถมทรายขึ้นเบิด ชายหาดทะเลนาจอมเทียน ว่าแถวนี้ส่วนมากคนจะมาตกปลากันเนาะค่ะ ตั้งแต่เพิ่นยังบ่อ่า ถมทรายขึ้นก็มาหาหอยเสียบกันค่ะ น่าจะโล่งไปยาวเลยเดะค่ะ เดินชมกันไปเรื่อยเรื่อยเนาะ ที่แรกว่าสิเดินอะ ไปจนสุดเขตทางอะ ข้างหลังค่ะแต่ว่าอากาศมันร้อน อากาศมีคนตก แดดร้อนคักค่ะ ว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกอ่า เป็นไอ้ฟุตบาท น้อยน้อยเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้ปลูกต้นไม้ พอเราเดินไปอากาศร้อนร้อนก็บ่ไหวนะคะ คนก็สิเงียบเงียบแหน่แถวเนี้ย แต่ว่าช่วงเย็นเย็นเด้อคนจะหลายเพราะว่า เพิ่นบ่ให้เตียงเอามาตั้งเนาะค่ะ เอาไว้สำหรับอ่า เป็นครอบครัวช่วงเย็นเย็นจั่งซี้ มานั่งพักผ่อนกินข้าวรับลมทะเลเนาะค่ะ ต้องเดินฟุตบาทค่ะคนเดินตรงทรายบ่ได้เพราะว่า แดดร้อนทรายเพิ่นก็ร้อนร้อนเด้อค่ะทุกคน ต้องเดินไปอีกจักหน่อยพุ่นค่ะเพิ่นจะเป็นวิวทางเดินใหญ่แน่ ในช่วงกลางคืนเปิดไฟก็จะสวยงามแล้วค่ะ เดินชมวิวกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคน อากาศก็ร้อนร้อนค่ะ เพราะว่าแถวนี้ก็บ่เห็นมี เรือสปีดโบ๊ทเรือเจ็ตสกีเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีเตียงนั่งเนาะค่ะทุกคนบ่ให้เตียงตั้ง รถก็หลายค่ะ เพราะว่าวันอาทิตย์เนาะค่ะ ที่ถ่ายไว้เป็นวันอาทิตย์ ชมวิวบรรยากาศไปก่อนเนาะค่ะทุกคน ช่วงเย็นๆเป็นตามานั่งเล่นอยู่เด้อค่ะ เอาสาดเอาเสื่อมาครอบครัวเนาะค่ะ แต่ตอนนี้บ่ไหวค่ะ อากาศร้อน ค่ะทุกคนเบิ่งโรงแรมอัน ตรงนี้ดูเพิ่นเป็นสระว่ายน้ำ แต่เพิ่นก็จัดสวยสวยค่ะ ข้างบนปลูกต้นไม้ อย่างสวยเลยค่ะทุกคน เดินต่อค่ะทุกคน แดดร้อนคัก คนก็มาพักผ่อนก็พอมีอยู่ค่ะทุกคน ถ้ามีต้นไม้เนาะ เป็นครอบครัวเนาะค่ะทุกคน ค่ะ ชายหาดนาจอมเทียนค่ะ เดินต่อค่ะทุกคน วันอาทิตย์เพิ่นก็มาพักผ่อนกันเนาะค่ะ
ให้เรานั่ง
ครอบครัว บ่มีผู้ใดเดินออกไปตรงชายหาดค่ะ อากาศร้อนเนาะค่ะ ต้องนั่งที่ร่มอ่า มีต้นไม้ค่ะ พอนั่งอยู่นี่เพิ่น ลมก็เย็นดีเด้อค่ะทุกคน แต่ถ้าเดินไปตรงอ่ะทะเลน่ะมันสิร้อน ค่ะทางนี้เริ่มฟ้าก็เริ่มกว้างขึ้นแล้วค่ะ ยืนพักก่อนค่ะ ถ่ายคลิปเดินก็เมื่อยเทิงร้อนค่ะทุกคน ตรงนี้เพิ่นจะมีสองแถวเด้อค่ะเนี่ย สองแถวอ่ะ ไปพัทยาค่ะ สิบบาท เพราะว่าสองแถวอยู่นี่นั่งสุดสายก็สิบบาทเนาะค่ะ บาทตลอดสาย มองเห็นอ่าเพิ่นเอาวินเซิร์ฟลงค่ะ อากาศก็ร้อนค่ะทุกคน แน่งอ่ะ ช่วงนี้ประมาณบ่ายสอง ยังร้อนค่ะ ดีต้อนรับจอมเทียน พัทยา บีช ตกนี่ก็ไคแน่ค่ะ อากาศดีดีแหน่จักหน่อย ลมพัดเบิ่งค่ะ เพิ่นบ่ให้ดีดอีหลีเด้อค่ะทุกคน ปลาปัก โคตรแพงค่ะทุกคน ในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม สวัสดีค่ะ